ดีนะครับ ใครกำลังเข้ามา นี่ลองไลฟ์ YouTube ครั้งแรกนะครับ เรากำลังจะถ่ายคลิป Pajero นะฮะ ก็เลยมาลองกด เขาเรียกว่า ลองไลฟ์สดผ่าน YouTube ดูหน่อยเผื่อจะฟลุกมีคนมาดูจริง ๆ จัง ๆ นะครับ ปกติก็จะเป็นคลิปซะมากกว่า วันนี้เรามาไลฟ์สดนะครับ รอดูว่าจะมีคนเข้ามาไหม ใครที่เคยกดติดตามนะครับ ก็อาจจะเห็นบ้าง ยังศูนย์คนดูอยู่ ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกันหน่อย สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยครับ วันนี้เราจะมารีวิว Pajero คันนี้นะ แต่เดี๋ยวคันนี้เนี่ยกำลังจะถ่ายคลิปพอดีนะครับกำลังจะถ่ายคลิปรีวิวนะครับ ระหว่างรอทีมงานนะครับ แล้วก็มาลองกดไลฟ์สด YouTube นิดนึง ใครเข้ามาแล้วกดทักทายหน่อยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถือด้วยมือเปล่าเลย จะมารีวิวเจ้าคันนี้นะ ถูกมาก 500,000 กว่าบาทเองนะครับได้ไหมไม่เคยไลฟ์ผ่านนี่เลย เราก็ถือว่าคนนะครับเฮ้ดูความสด ความสดนะครับ ดูเลขไมล์ก่อน 100,000 เห็นไหมเห็นไหมสั่นนิดนึงนะ ฝั่งไหนถึงจะเห็น โอ้ มันจับโฟกัสไม่ดีเลยอ่ะ เห็นแล้ว 126,000 กิโลเมตรนะครับ เจ้ามิตซู Pajero นะ คันนี้ราคาไม่ถึง 600,000 บาทนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปตัวเต็มได้เลย เข้ามาแล้วคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ อู้5 คนแล้ว สวัสดีครับ success เฉย 5 คนถือว่าผมโอเคแล้ว คันนี้เนี่ยปกติจริงๆ ตลาดมันจะขายอยู่ประมาณ 650,000 นะ 650,000 กว่าๆนะครับ วันนี้ผมขายถูกมากนะครับ ไม่ถึง 600,000 เท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวรอชมคลิปตัวเต็มนะครับ แต่สำหรับใครที่สนใจนะครับ อย่าให้เสียใจเหมือนเจ้าซูซูกิเซียสผมนะ โอ้โห โทรศัพท์นี่แบตต้องชาร์จทุกวัน ทั้งวันเลยดีกว่า โทรศัพท์ดังทั้งวันกับเจ้าซูซูกิเซียสเปิดยังไงเนี่ยอึ๊บคันนี้ body เดิมทั้งคันเลยนะครับ กับ Pajero นะ แล้วก็อีกอย่างมันได้ชุดแต่งมาแล้วรอบคันเห็นไหมนี่ บันไดข้างพร้อมเดิมนะครับ มีสเกิร์ตมาให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่ เมื่อกี้มันย้อนแสงนิดนึงมันก็จะทำให้ดูภาพไม่ค่อยชัดนี่ท่อคู่ด้วย เป็นไง ท่อคู่ด้วย คือ Pajero ข้อดีคือของเขาเนี่ยเวลาพับเบาะมันจะเป็นแบบพับแล้วมันเรียบไปเลย ดึงอันไหนดึงอันนี้ เห็นปะ ข้อดีของเขาคือมันพับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Fortuner มันจะพับออก